สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรอินดี้ มองนี่อีสานครับ สำหรับคลิปนี้เกษตรอินดี้ก็จะมาอวยพรผู้ชมทางยูทูป แล้วก็ผู้ติดตามทางยูทูปของเกษตรอินดี้ครับ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับปี พ.ศ. 2566 เกษตรอินดี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปในวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ในการต้อนรับปีใหม่ปี พ.ศ. 2566 ครับ ปลูกหยังก็ให้งามเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกทุเรียนก็ให้ทุเรียนใหญ่ ปลูกกล้วยก็ให้กล้วยดกกล้วยใหญ่ครับผม ก็ขออวยพรแบบเกษตรนะครับ ปลูกหยังก็ให้งาม เลี้ยงหยังก็ให้ขยายพันธุ์ได้ดีครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังก็ขอให้ออกลูกดกๆ นะครับเด้อ ก็ขออวยพรแบบแนวเกษตรครับผม เพราะว่าเราคือเกษตรอินดี้ครับผม คลิปนี้ก็มีหยังมาประมาณนี้ครับ เวลามีหยังดีๆ เกษตรอินดี้ก็จะมาลงหรือว่ามาแสดงให้เห็นเพื่อไปประยุกต์หรือปรับปรุงใช้ในสวนของท่าน จะได้มีความรู้ หรือว่าสิ่งไหนที่เกษตรอินดี้ทดลองแล้วมันดี จะมาลงยูทูปให้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรอินดี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ